วงในไขข้อสงสัยเพลงภตภรหย่าสามีแล้วรู้สาเหตุอึ้งเลย ล่าสุด หนึ่ง กุมภาพันธ์ กวางได้ออกมาโพสต์ภาพคู่กับนักแสดงสาวอย่างเพลงภตภรศรีบุญเรืองพร้อมเขียนแคปชั่นว่าแหมเล่นตัวเองก่อนเพื่อนๆจะได้ไม่ต้องเหนื่อยหลังจากนั้นสร้างความสงสัยให้กับชาวเน็ตและได้เข้ามาตั้งคอพอถามว่าเพลงแต่งงานแล้วกับนักธุรกิจสายการบิน ล่าสุดสื่อข่าวสดได้ออกมาเผยว่าวงในให้ข้อมูลเคลียร์ข้อสงสัยโดยเผยว่าเพลงกวิตาหย่าสามีตั้งแต่เมื่อปีที่แล้ว สองพันห้าร้อยหกสิบหก สาเหตุเพราะจับได้ว่าฝ่ายชายมีผู้หญิงอื่นซึ่งก่อนหน้านี้ก็ใช้ชีวิตคู่ด้วยกันปกติดีแต่พักหลังๆผู้ชายเริ่มมีพฤติกรรมทำงานยุ่งมากขึ้นจนตัดภาพมาอีกทีก็จับได้ว่าสามีนอกใจไปมีผู้หญิงคนอื่น และในระหว่างที่จับได้ว่ามีคนอื่นนั้นทั้งสองฝ่ายไม่ได้มีท่าทีว่าจะยุติความสัมพันธ์กันซึ่งในตอนนั้นพยายามปรับความเข้าใจกับสามีและยังเผื่อใจไว้อยู่ว่าอาจจะได้กลับมาใช้ชีวิตคู่ฉันสามีภรรยากันดังเดิม แต่สุดท้ายไม่เป็นอย่างที่คิดไว้จึงเป็นฝ่ายยุติความสัมพันธ์กับสามีด้วยการหย่าขาดจากกันเป็นที่เรียบร้อยตั้งแต่ปีที่แล้วแหล่งข่าวเผยเพิ่มเติมว่าตอนที่จับได้ว่าอดีตสามีมีผู้หญิงอื่นนั้นเพลงได้ดำเนินการยื่นฟ้องบุคคลที่สามโดยใช้สิทธิตามกฎหมายเพื่อเรียกร้องความถูกต้องให้กับตนเองคดีความยังดำเนินอยู่ในขั้นตอนตามกฎหมาย